สวัสดีครับเฮฮาหน้ากองกับพัตโตะวันนี้มีนัดกับครอบครัวหนึ่งครับดูจากขนาดบ้านแล้วเนี่ยจำนวนสมาชิกเยอะแน่นอนครับแต่พวกเขาเป็นใครผมจะพาไปพบกับพี่ใหญ่คนหนึ่งของครอบครัวนี้เลยครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ
เฮฮาหน้ากองวันนี้ได้รับเกียรติมากๆครับจากซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจมหาชนห้าปีซ้อนรางวัล Nine Entertain แต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรอยู่อะ เธอ ฟินเหรอฟินเหรอ
กำลังมีความสุขอยู่
เล่นอยู่
เฮ้ยไม่ใช่คนจริงๆนี่นะ
สวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับถามจริงๆเดี๋ยวนี้คุณว่างถึงขั้นมามาเลือกเสื้อผ้าผู้หญิงอย่างนี้เลยเหรอฮะ
นี่ อันนี้เป็นหนึ่งเซตในการถ่าย เอ็ม วี ในวันนี้นี่เป็นเพลงรวมนะสิบปีรวมเดอะสตาร์เลยครับ
พี่ด้วย
มากันหลายคนวันนี้มากันแบบห้าสิบชีวิตเลย
งั้นเดี๋ยวให้พี่นำทีมพาเราทัวร์หมดนี่เลย
ได้จัดไปเลย
รักของฉันนั้นคือเธอรักเสมอทุกนาที
โอ้จริงเหรอพี่
จริงเลย
โอ้ ร้อยนะ
แน่นอนนี่ พอโดนได้วันนั้นเขาก็
คุยอะไรกันฮะ
อะไรเราคนใต้เขาจะเอ้ยโดมจัดการ
พูดพูดพูดกลางให้ผมอีสานก็ได้เอาอีสานก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้นี่คุยคนบ้านเราอยู่
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงว่ารักของฉันนั้นคือเธอร้องกันสองคำคนละสองคำครับผม
ก็จริงซอยมาแล้วร้องคนละสองคำจริง
ๆบอกคนมาเยอะมาก
เยอะแยะครับวันนี้
นะน้องเดิน
เยอะแยะนักข่าวสวยๆทั้งนั้นครับ
ไม่ไม่ใช่
เดอะสตาร์เดอะสตาร์
เดอะสตาร์เหรอ
เออเออสิบรุ่นเลย
เยอะครับ
ดีใจเหมือนเดิมรักเธออยู่ตรงนี้เพราะรักคือสิ่งที่เรามีให้แก่กัน
ยกเลยนะ
มีพี่แอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเลย
เกาะแขนเกาะแขนฮะ
ไม่เจอกันนานนะทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันนะ
จริงๆหลังจากประกวดเสร็จก็อยากจะแต่งงานกันแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ
สังคมไม่ยอมรับ
ไม่ทันแล้วพี่บ้าวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เพลงนี้แทนใจแทนความรู้สึกยังไงบ้าง
โหจริงๆแล้วเรียกได้ว่าเราแทนคำขอบคุณแล้วก็ความรู้สึกของครอบครัวของ The Star ให้แฟนเพลงที่รักเราตั้งแต่ปีแรกที่เราได้รู้จักกันแล้วก็จริงๆจิ๋วว่าแฟนคลับแต่ละแต่ละปีเนี่ยก็ผูกพันกันมารักรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยอะค่ะ
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
เขาบอกว่า พวกเขาสี่คนคือเดอะสตาร์ที่หล่อที่สุดในวันนี้จากห้าสิบคนครับสวัสดีครับ สำรองสาวกรี๊ดแน่ฮะ <laughs> ตูมตาคุณดิวคุณ ฮั่นคุณโน่ ดิวคุณเอาอะไรไปสู้เขา
ไม่รู้ครับเอาความจริงใจแล้วกันฮะไปสู้
จริงไหมที่เขาบอกว่าสี่คนนี้คือสี่คนที่หล่อที่สุดในห้าสิบคนที่มาวันนี้
ผมไม่กล้ารับคำนั้นหรอกครับเอาเอาเป็นว่า
พี่โน่พูดความในใจออกมา
อะไรนะ
พูดความในใจออกมามีอะไรก็พูดออกมาตรงๆ
ไม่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 ไอ้หล่อที่สุดคงไม่หรอกแต่ถ้าเซ็กซี่เนี่ยผมก็
ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไป ไม่ว่าผ่านวันที่ร้ายหรือดี
รุ่นล่าสุดแล้ว ได้มาทำงานกับพี่ๆที่อยู่มาก่อนเราถึง เก้า ปีเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจมากแล้วพอพอมาเจอพี่ๆทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกรุ่นเนี่ยพี่ๆเขาให้ความเป็นครอบครัวกับเรามาก แล้วก็รู้สึกอุ่นใจมาก แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาอยู่ในครอบครัวแบบนี้นะครับ
เยี่ยมตั้มมา
ใช่ครับก็อบอุ่นมากครับ แล้วก็ เห็นพวกพี่ๆแล้ว อยากเดินลอยตามนะ ใช่ครับ
อะไรตาม นี่คือรุ่นล่าสุดและรุ่นแรกแหละครับ มีอะไรอยากบอกน้องๆว่า
แบ่งเลยแบ่งเลยแบ่งเลย
ก็จะบอกว่าจะบอกว่าอยู่ให้ยาวอยู่ให้นานแล้วก็เป็นเดอะสตาร์ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ยี่สิบสี่ เมษายนชมพร้อมกันทั้งประเทศกับความประทับใจ และนี่คือเสียงของพวกเขาทั้ง สิบ รุ่นเดอะสตาร์คนฟ้าคว้าดาว
สนับสนุนโดย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะครับที่ผลิตบุคลากรคุณภาพให้กับวงการบันเทิง